อัปเดตสภาพอากาศล่าสุดเย็นวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปริมาณของฝนในประเทศไทยจะเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบางแห่ง กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนเป็นฉบับที่สอง สำหรับพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จากร่องมรสุมที่พาดผ่านและหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้น และจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมรวมไปถึงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังที่พัดแรงขึ้นทำให้ปริมาณของฝนในประเทศไทยเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้และจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม กรกฎาคมนี้ ส่วนจะมีจังหวัดไหนเกิดขึ้นในช่วงวันและเวลาใดกันบ้าง รายละเอียดทั้งหมดนี้ติดตามได้กับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเย็นกับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ จากการอัปเดตสภาพอากาศล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ตั้งแต่วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะและในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม กรกฎาคมนี้ ปริมาณของฝนยังคงเกิดขึ้นได้และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะคะ และล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาประกาศเตือนเป็นฉบับที่สองแล้วนะคะสำหรับพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะและด้านรับลมมรสุมประกาศเตือนพื้นที่ฝนหนักถึงหนักมากในสามวันนี้ค่ะเนื่องมาจากนะคะร่องมรสุมที่พาดผ่านอยู่บริเวณประเทศเมียนมาภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะและประเทศเวียดนามและยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะที่บริเวณประเทศเวียดนามนั้นจะมีการเคลื่อนตัวนะคะตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านทำให้นะคะบริเวณนะคะที่พาดผ่านนั้นเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ค่ะบริเวณจังหวัดเหล่านั้นนะคะต้องเฝ้าระวังที่จะรับมือกับสถานการณ์ของฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้นได้ในช่วงสามวันนี้ค่ะเนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะจะมีกำลังที่พัดแรงขึ้นทำให้คลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันนั้นมีคลื่นสูงได้ถึงสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงขึ้นได้มากกว่าสองเมตรนะคะในช่วงวันที่ สิบสี่ จนถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะปริมาณของฝนจะลดลงแต่ก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้และมีฝนตกได้แถวบริเวณตอนบนของประเทศไทยเหมือนเดิมค่ะเนื่องมาจากนะคะร่องมรสุมก็จะได้เลื่อนขึ้นไปนะคะทำให้ปริมาณของฝนนั้นลดลงแต่ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ค่ะปริมาณของฝนนะคะในช่วงวันที่ สิบสี่ จนถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมจะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยไปจนถึงปานกลางค่ะตั้งแต่วันที่ สิบแปด นะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมสัญญาณของฝนกลับมาค่ะไทยตอนบนปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นจะมีฝนตกหนักได้อีกนะคะในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะและจับตาเฝ้าอัปเดตในช่วงวันที่ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ มีสัญญาณการก่อตัวของพายุนะคะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะและพายุนี้นะคะจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยหรือไม่อย่างไรต้องมาติดตามอัปเดตกันใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเป็นความคาดหมายสภาพอากาศระยะไกลค่ะแนวโน้มอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะยังคงต้องติดตามกันต่อค่ะว่าพายุนี้จะส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศของไทยหรือไม่จะทำให้ฝนในประเทศไทยของเรานั้นตกมากขึ้นเพิ่มขึ้นหรือไม่ค่ะทั่วไทยวันนี้มีปริมาณของฝนนะคะมากกว่าร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ยกเว้นภาคใต้ที่จะมีฝนร้อยละ สี่สิบ ในภาคใต้ตอนบนค่ะและในจังหวัดที่นะคะต้องเฝ้าระวังที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนเอาไว้ในวันนี้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะพื้นที่เฝ้าระวังภาคเหนือในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะจะมีจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีหนองบัวลำพูสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีค่ะภาคกลางค่ะจะมีจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีค่ะภาคตะวันออกค่ะจะมีจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดภาคใต้นะคะจะมีจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ค่ะและในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะภาคเหนือก็จะมีจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะจะมีจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะภาคกลางค่ะจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะภาคตะวันออกจะมีจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลค่ะและในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ ถึงแม้ว่านะคะจะเข้าสู่ฤดูฝนมาจนถึงช่วงกลางของฤดูฝนแล้วปริมาณของฝน ปริมาณของฝนตกสะสมนะคะ มีปริมาณของฝนนั้นมากขึ้นเพิ่มขึ้นถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ปริมาณของฝนนั้นตกไม่กระจายไม่สม่ำเสมอทำให้พื้นที่ที่มีฝนตกหนักก็ตกหนักจนท่วมนะคะ ปริมาณของฝนพื้นที่ที่ยังมีฝนน้อยเกิดฝนได้น้อยก็ยังคงมีฝนน้อยปริมาณน้ำยังไม่เพียงพอนะคะ เนื่องจากปริมาณของฝนที่ตกไม่สม่ำเสมอในทุกพื้นที่ค่ะ ดังนั้นแอดมินขออนุญาตพาคุณผู้ชมนะคะ มาตรวจสอบตรวจเช็คกลุ่มฝนผ่านเรดาร์สภาพอากาศนะคะ เนื่องจากเมื่อสักครู่นะคะแอดมินอัปเดตรายชื่อจังหวัดพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักเฝ้าระวังในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม กรกฎาคมนี้ค่ะแอดมินก็ขออนุญาตพาคุณผู้ชมนะคะ มาตรวจเช็คกลุ่มฝน หากคุณผู้ชมลองสังเกตจากโมเดลภาพรวมนะคะ ปริมาณของฝนที่ตรวจสอบผ่านเรดาร์สภาพอากาศปริมาณของฝนตกได้กระจายตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ รวมไปถึงภาคกลาง ภาคใต้ ปริมาณของฝนกระจายนะคะ คุณผู้ชมแต่เป็นปริมาณของฝนที่เล็กน้อยจนถึงปานกลาง เนื่องจากปริมาณของฝนนะคะ ตกมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดแล้วนะคะ คุณผู้ชมต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้หยุดเลย ในบางพื้นที่ที่ตกก็คือตกต่อเนื่องข้ามวันข้ามคืนกันมาเลยนะคะ คุณผู้ชม ดังนั้นถึงแม้จะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางก็อาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้นะคะ คุณผู้ชมเนื่องจากดินอิ่มน้ำอิ่มตัวแล้วค่ะดังนั้นนะคะ เรามาตรวจสอบกันใกล้ๆสักนิดค่ะว่าปริมาณของฝนที่ตกอยู่ตอนนี้นะคะ จะมีในส่วนของพื้นที่ไหนบ้างนะคะ ฝนนะคะเป็นฝนเบาบางเล็กน้อยนะคะ คุณผู้ชม แถวบริเวณบ้านสันเจริญ บ้านศพขุน บ้านพีเหนือ บ้านกาสาย บ้านทุ่งขานะคะ เป็นปริมาณของฝนเบาบางนะคะ คุณผู้ชม ฝนน้อยๆ ฝนปรอยๆค่ะ บางพื้นที่อาจมีฟ้าคลึ้มนะคะ ฝนเม็ดเบาๆบางๆนะคะ บริเวณบ้านน้ำพระ บ้านกิ่วเคียนอำเภอท่าปลาบ้านปากนายบ้านปากกั้งบ้านวังน้ำต้นนะคะบ้านปากปาดบ้านนาควางบ้านปากห้วยแคบ้านนาไร่เดี่ยวนะคะอำเภอ ฟากอำเภอฝากอำเภอฟากท่าบ้านหาดงิ้วนะคะบ้านห้วยแมงบ้านร่มเกล้าบ้านนาผักก้ามบ้านเหมืองแร่นะคะบ้านแก่งม่วงอำเภอท่าลี่อำเภอบ้านกำพีบ้านท่าวังแคนบ้านสาราพานนะคะ บ้านตาดซ้อบ้านตาลซ้ออำเภอโพเรือบ้านโนนสมบูรณ์บ้านโป่งกวางนะคะบ้านบ่อโพบ้านนาตาดบ้านนาคล้ายบ้านทุ่งใหญ่บ้านขุนน้ำคับนะคะบ้านดงบ้านชำทองบ้านนายางบ้านท่าหนองบ้านโคกใหญ่บ้านใหม่เจริญบ้านห้วยตั้งบ้านหนองเสาเสถียรนะคะบ้านหนองเสาเถียรค่ะขออภัยบ้านท่างามบ้านหนองกวางลีอำเภอวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะบ้านใหม่ชัยเจริญบ้านทุ่งเอี้ยงบ้านปากยางบ้านแก่งว่าบ้านห้วยน้ำไซอำเภอนครไทยนะคะบ้านลาดดื้ออำเภอหล่มเก่าบ้านท่าผูนะคะในนี้จะเป็นในส่วนของภาคเหนือนะคะภาคเหนือจะมีปริมาณของฝนเน้นแถวบริเวณภาคเหนือตอนล่างนะคะบริเวณอุตรดิตถ์พิษณุโลกค่ะและบริเวณนะคะแถวจังหวัดตากก็มีปริมาณของฝนนะคะที่แม่สอดอำเภอแม่สอดบ้านเจดีโคอำเภอพบพระนะคะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางค่ะและมีอีกนะคะแถวบริเวณนครสวรรค์ค่ะเป็นปริมาณของฝนเบาบางเล็กน้อยเช่นกันเป็นฝนปรอยๆเท่านั้นนะคะแถวบริเวณลาดยาวบ้านเขาสนุกนะคะอำเภอเมืองนครสวรรค์อำเภอโกรกพระบ้านเนินมะกอกบ้านห้วยห้วยพรวงค่ะ อำเภอเมืองอุทัยธานีอำเภอวัดสิงห์อำเภอหนองโพ บ้านหนองสีนวลนะคะบ้านทุ่งนาบ้านโป่งข่อยบ้านเมืองการุงบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์อีกเล็กน้อยค่ะแถวบ้านริมสีม่วงบ้านห้วยใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะบ้านวังจานบ้านขมวดค่ะบ้านหนองใหญ่บ้านศรีมงคลนะคะอำเภอบึงสามพันบ้านซับสวัสดิ์อำเภอวิเชียรบุรีบ้านน้ำร้อนบ้านซับกระโซ่ค่ะปริมาณของฝนที่ตกอยู่ตอนนี้นะคะจะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยไปจนถึงปานกลางทุกพื้นที่เลยค่ะแต่บางพื้นที่อาจเป็นเพียงฝนเบาๆบางๆฝนปรอยๆนะคะลมพัดเย็นๆบริเวณบ้านกลางบ้านเลิงนะคะบ้านดงมะไฟบ้านโคกบ้านดงสวรรค์บ้านนาด่านอันนี้จะเป็นในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะคุณผู้ชมบ้านกุดจิกนะคะอำเภอนากลางบ้านหินลับบ้านชัยมงคลบ้านโนนสงวนอำเภอเมืองหนองบัวลำพูค่ะบ้านดอนปอนะคะบ้านวังไหบ้านห้วยไคร้นะคะบ้านทรายมูลบ้านฟายหิน บ้านห้วยบงอำเภอภูเวียงบ้านโนนม่วงบ้านห้วยทรายบ้านขามป้อมบ้านสาราทองนะคะบ้านโนนกู่บ้านโคกศรีอำเภอเมืองขอนแก่นอำเภอพระยืนบ้านหนองปลาเข็งนะคะบ้านโพนงามบ้านวังว่า บ้านยางน้อย บ้านบ้านทัน บ้านยางตลาด บ้านหนองถุง บ้านท่าเรือ บ้านคำขามค่ะ แถวบริเวณหนองคายอีกเล็กน้อยนะคะ อำเภอท่าบ่อ บ้านหนองสองห้อง บ้านนาสอน บ้านคำบอน บ้านแดง อำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ บ้านดอนกลอย บ้านกระพี้ บ้านคำสีดา บ้านเชียงนะคะ บ้านชัยวาน บ้านขาวัว บ้านคำชน อำเภอสว่างแดนดิน บ้านชัยวาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือติดกับสปป.ลาวนะคะ แถวบริเวณบ้านดอนดู อำเภอวานอนนิวาส บ้านขั้วสูง บ้านนาจาน อำเภอนาว่า บ้านนาคำ บ้านนาดี อำเภอศรีสงคราม บ้านกอ บ้านแก้วปัดโป่ง บ้านเสาเล้าใหญ่นะคะ บ้านนามูลหิน บ้านคำพอก บ้านคำเตย อำเภอเรนูนครค่ะ ทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะ จะมีแค่แถวบริเวณขอนแก่นเล็กน้อยนะคะ เมื่อสักครู่ และแถวทางศรีสะเกษค่ะ บุรีรัมย์นะคะ อีกเล็กน้อยค่ะ บริเวณบ้านขาม บ้านระโงนกอยนะคะ อำเภอสนม บ้านตะหะ บ้านหัวงัว บ้านอาวุธ บ้านธาตุ อำเภอบรบึง อำเภอราศีสไลย อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ อำเภอเมืองจันทร์ อำเภอห้วยทับทัน อำเภอยางชุมน้อย อำเภอเมืองศรีสะเกษ อำเภอพยุหะ อำเภอน้ำเกี้ยงค่ะ และบริเวณอำเภอพิบูลมังสาหารอีกเล็กน้อยเช่นกันค่ะปริมาณของฝนส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเป็นเพียงปริมาณของฝนเล็กน้อยไปจนถึงปานกลางค่ะ มีฝนมากหน่อย ปริมาณของฝนเข้มหน่อยนะคะ แถวบริเวณภาคตะวันออก ในอำเภอคลองตะเกานะคะ อำเภอวังใหม่ อำเภอคลองหาด บ้านทุ่งขนาน อำเภอสอยดาวค่ะ ภาคใต้ค่ะ ปริมาณของฝนที่เกิดขึ้นก็เป็นเบาบางเล็กน้อยเช่นกันค่ะ แถวบริเวณอำเภอสวนผึ้ง บ้านโป่งกระทิงกลางนะคะ บ้านท่าสละ บ้านท่าสะเหลานะคะบ้านโพรงเข้ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ค่ะ บางสะพานน้อย มาบอมฤต อำเภอหลังสวน บ้านในหยวน อำเภอคุระบุรี บ้านกระโปงค่ะ อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะ บ้านนาสาร อำเภอพระแสง อำเภอฉวาง บ้านเกาะทัง บ้านทุ่งสราน บ้านสาลาแก้ว บ้านทุ่งนา บ้านทุ่งส้มปล่อย และนี่ก็เป็นปริมาณของฝนที่ตกจริงๆนะคะ คุณผู้ชมผ่านเรดาร์ตรวจเช็คกลุ่มฝนนะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการอัปเดตสภาพอากาศประจำช่วงเย็นของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แอดมินก็ต้องกราบขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และขอบคุณเป็นอย่างมากค่ะ คุณผู้ชมที่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ และคุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะเข้ามารายงานสภาพอากาศพร้อมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ค่ะ และนะคะแอดมินก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะคะสำหรับคุณผู้ชมในรายชื่อจังหวัดนะคะ ที่แอดมินเอ่ยไปค่ะ แต่บังเอิญว่าในอำเภอของท่านตำบลของท่านนั้น ปริมาณของฝนนั้นไม่มีเกิดขึ้นไม่มีตกนะคะ เนื่องจากปริมาณของฝนตกไม่สม่ำเสมอนะคะ ตกไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกจังหวัดค่ะ ดังนั้นพื้นที่ฝนตกหนักในจังหวัดนั้นๆ อาจไม่ใช่ทุกอำเภอค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ